สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาขายเสื่อนำกันนะจ๊ะ เนี่ยที่ร้านเมื่อวานเนี่ยมีลูกค้ามาซื้อ 500 โตจ้า วันนี้เราก็จะแกะนะคะ แกะเสื้อทุกตัวออกมาสกรีนนะคะ ลูกค้าสกรีนด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วมีสีนะคะ สีม่วง สีเหลือง โอ้ ทำไมกล้องเราเป็นสีนี้ สีม่วง สีเหลือง สีชมพู สีกรมท่า โอ้ หรือแดดหรือกล้องมันเป็นอะไรของมันนี่ สีชมพู สีเขียว ม่วง กรมท่า เหลืองจันทร์นะคะ นี่เพื่อนๆ สีชมพูนะคะ สีฟ้านะคะ ผมว่านี่ถึกเมาส์จะถึกเมาส์เนี่ย สีฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อคอกลมนะคะ เหมาราคารวมๆมาจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีนะคะ พนักงาน